สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่านเนาะ วันนี้มาบอกบุญค่ะ ก็คือจะ ออกพรรษาแล้วเนาะก็เลยอยากมาบอกบุญ ลูกหลานของหลวงปู่ดู่เนาะที่ฟังดิฉันอยู่ บุญนี้แค่อนุโมทนานะคะ ไม่ได้เสียอะไรเลย ก็คือแค่อนุโมทนา ตอนแรก ไม่ได้อยากมาพูดหรอกค่ะ เพราะว่า กลัวคนเขาคิดว่าเรามาอวดอ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าจิตแวบขึ้นมาบอกว่าบอกบุญคนอื่นหน่อยสิที่คนอื่นฟังเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกอ่ะ บอกก็บอก <laughs> ก็เลยมาบอก ก็คือ แม่ดิฉันได้ถวายที่ดินที่จะ ให้พระ ให้หลวงปู่ท่านชื่อหลวงปู่มีนะคะ ให้หลวงปู่มีได้ทำเป็นสถานปฏิบัติธรรม สถานปฏิบัติธรรมเพราะ หลวงปู่มีเนี่ยท่านอยู่สายวัดป่ากรรมฐานนะคะ สายวัดหลวงตาบัวอุดรนะคะเรื่องนี้เราก็รู้เรื่องนี้นานแล้วค่ะก่อนที่แม่จะถวายเนี่ย ตอนที่ดิฉันกลับบ้านเดือนกุมภาปีนี้นะคะ ก็ตอนนั้นพระท่านก็ถามว่า ตกลงว่ายังไง จะ ถวายดินไหมจะไปทำที่ปฏิบัติธรรมที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอก ถวายเจ้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยที่วัดนะคะ แล้วก็ตอนก่อนที่แม่จะถวายเนี่ยก็คือแม่ก็ถามทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกทุกคนก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรแม่ถ้าท่านจะเอาไปทำที่เกิด ประโยชน์แก่ พุทธศาสนิกชนให้คนปฏิบัติธรรมเดินจงกรม เข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ย บ่มรมอบนิสัยของ บ่มนิสัยของ คนทั่วๆไปเป็นหลักเป็นที่ยึดของ คนในหมู่บ้านตรงนั้นก็โอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกทุกคนเรียนหนังสือหมดนะคะแล้วทีเนี้ยก็ไม่มีใครทำไร่ทำนาอะไรเงี้ยค่ะ เรียนหนังสือหมดแล้วไม่มีใครทำไร่ทำนาก็ไปทำงานทำอาชีพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปแล้วแม่ก็เลยถวายแล้วทีเนี้ย ท่านก็เลยจะมาปักกลด ตรงที่นั้นให้ หลังจากที่ท่านก่อนที่ท่านจะมาสร้างนะคะท่านจะมาปักกลดและสวดให้ก่อน9วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่ดินตรงนี้ให้ฟังนะคะก็คือตาเนี่ยตาเป็นคนมาจับจองเนาะตาเป็นคนอุบลนะคะแล้วก็เดินทางมาแถวหนองคายอะไรเงี้ยก็มาหาจับจองเอาที่ดินในสมัยนั้นก็ไปถางเอานะคะถางละถางป่าถางอะไรเงี้ยเอา แล้วที่ดินตรงเนี้ยมันติดกับแม่น้ำสงครามแม่น้ำสงครามเนี่ยมันเป็นแม่น้ำสาขาหลักที่แยกมาจากแม่น้ำโขงนะคะแล้วทีเนี้ยที่ดินตรงเนี้ยมันก็ติดกับแม่น้ำสงครามเลยก็คือหลังจากขึ้นฝั่งหลังจากถึงฝั่ง หมู่บ้านแม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าแม่น้ำกั้น แม่น้ำสงครามนี่ไหลผ่านแล้วก็นาเนี่ยตรงเป็นที่นาที่ดอนนะคะมันเป็นมีต้นชาติต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นชาติต้นอะไรคะต้นบ้านเราอะค่ะที่อยู่ตามท้องทุ่งนาอะไรเงี้ยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นสมัยก่อน กอหน่อไม้มันก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำนะคะแม่น้ำสงครามเนาะมีกอหน่อไม้เยอะมากเลยทีเนี้ย ก็นามันก็ห่างจากฝั่งน้ำนะไม่ไกลค่ะเดินไม่ถึงเดินประมาณสัก5นาที10นาทีประมาณ10นาที15นาทีประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยตาบอกว่าที่ตรงนี้น่ะทำไร่ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยงามนะคะข้าวมันก็ไม่ค่อยงาม แล้วทีนี้ก็หลังจากที่ตาเสียแล้วเนาะก็แบ่งให้ลูกทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ได้ตรงนี้มาแล้วทีนี้ ตอนที่แม่ยังเด็กๆอ่ะไม่เด็กหรอกค่ะตอนที่ แต่ก่อนนู่นตอนที่แม่ยังไม่แก่เนาะตาเล่าให้ฟังว่า ตรงที่ตรงเนี้ยตรงที่แม่ได้มาเนี่ย มันจะเป็นเวิงเนินเดียวกันนะคะเป็นเหมือนเนินๆนะคะเป็นเหมือนเนินๆแล้วทีนี้ตาบอกว่าตรงนี้น่ะตาเคยเดินเข้าไปตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบตาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะสมัยโบราณ ตาบอกว่ามันจะมีกลิ่นอาหารนะคะออกมามันจะมีกลิ่นอาหารออกมาให้เรารู้สึกได้ว่าตรงเนี้ยมันมีคนอยู่มันมีเมืองอยู่ ที่ตารับรู้ได้เพราะว่าตาเป็นหมอธรรมนะคะหมอธรรมที่ชาวบ้านเวลาลูกเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้มาผูกแขนให้รับ ตาจะให้เขารับขัน เข้าธรรมนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ยค่ะ ตาก็จะรับรู้ได้ตรงนี้ว่าอ๋อตรงนี้เป็นเมืองอะไรเงี้ยเป็นเมืองของคนลับแลตาบอกว่ามันเป็นเมืองของคนลับแล ตาบอกว่าวันศีลวันพระนะคะจะได้กลิ่นอาหารลอยออกมาจากป่าทั้งที่ป่าเนี่ยมันไม่ได้ใกล้บ้านคนนะคะบ้านคนหมู่บ้านคนมันจะอยู่ไกลเลยแหละ ไกลในระดับหนึ่งเลยแหละเกือบน่าดิฉันว่าน่าจะเป็นกิโล2กิโล3กิโลขึ้น และตาบอกว่าเนี่ยวันศีลวันพระเนี่ยก็ได้จะได้ยินเสียงชงเช้งชงเช้งชงเช้งเหมือนเขาใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ได้กลิ่นอาหารออกมาตาก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นเมืองลับแลทำอะไรก็ไม่ค่อยได้หรอกมันเป็นที่เขาอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นที่เป็นบ้านเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยแม่ก็บอกว่าก็สังเกตดูนะข้าวอะไรมันก็ไม่ค่อยงามตั้งแต่สมัยตาอยู่แล้วล่ะอะไรเงี้ยปลูกข้าวปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามอะไรเงี้ยแต่เราก็ เวลาเรา ทำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะไปไถไร่ไถนาเราก็บอกเขาก่อนนะว่ามาไถไร่ไถนานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องบอกกล่าวก่อนทุกครั้งอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ในเมื่อตาให้แม่มาแล้วทีนี้หลังจากที่ตาเสียเนาะแม่ก็เลยบอกว่า ในเมื่อไม่มีลูกที่จะทำอยู่แล้วลูกก็ไม่ได้คิดที่จะทำอยู่แล้วแม่ก็เลยบอกว่างั้นก็ให้ท่านไปเลยถวายท่านไปเลยอะไรเงี้ย มาถามพ่อพ่อก็จะบอกว่าให้ไปเลยให้ไปเลยคือพ่อเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากอยู่แล้วก็คือ ถ้าเมียว่ายังไงก็คือตามนั้นอะไรเงี้ยสายธรรมะอะไรเงี้ย ที่บ้านพระอาจารย์หมีเนี่ยค่ะแบบอย่างนี้เลยนะคะก็คือสายวัดป่ากรรมฐานท่านแบบปึ๊กเลยค่ะพี่ชายเนี่ยจะปฏิบัติกับท่านอยู่ เดินจงกรมภาวนาแผ่เมตตา สายกรรมฐานนะคะก็คือจะปฏิบัติกับท่านแบบ อย่างสม่ำเสมอบ้านเราจะไปคนละสายเลยค่ะดิฉันจะมาสายหลวงปู่น้องสาวสองคนก็มาสายหลวงปู่แต่ว่าก็คือเราก็ทำทานทำบุญทุกที่นะคะเราไม่ได้เกี่ยง แต่หมายความว่าจิตเราจะน้อมมาสวดฝั่งท่าน เกือบทุกคนแล้วทีนี้แม่ก็จะ ดิฉันตอนที่ดิฉันกลับไปตอนกุมภาดิฉันก็แนะนำให้แม่แบบมาสวดสายหลวงปู่แม่สวดไม่นานนะคะไม่กี่วันตอนที่ฉันกลับเนาะท่านก็บอกว่า ติดปากแฮะก็เลยบอกว่าสมมติถ้าแม่สวดติดปากแม่อาจจะอยู่สายท่านมาก่อนก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยบอกหลานด้วยหลานตัวเล็กๆนะคะ หลานตัวเล็กๆสัก น้อง8 ขวบก็บอกให้น้องสวดบอกว่าหนูจะได้มีปัญญาหนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆหลานผู้ชายนะคะหนูจะได้มีปัญญาหนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆเวลาหนูไปไหนก็มีอะไรอยู่บนมีจักร มีอะไรครอบหนูอยู่ไม่ให้หนูมีอันตรายอะไรเงี้ยดิฉันแนะนำนะคะถ้าใครมีลูกมีเต้าเนาะอยากให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยนะคะบอกให้เขาสวดนะคะเด็กเนี่ยจะสวดเร็วเร็วง่ายมากยิ่งเราเป็นบอกให้เขาแบบเหมือนมีทริคนะคะว่าหนูอยากเรียนเก่งไหมหนูอยาก เรียนเก่งไหมหนูอยากมีปัญญาไหมหนูจะคิดอะไรออกหนูอยากได้อะไรหนูจะได้หมดเลยเงี้ยเขาจะสวดตามเราเร็วมากเลยอะไรเงี้ย ตอนแรกเราอาจจะสวดให้เขาฟังก่อนว่าสวดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนหลานที่บ้านนี่ก็จะบอกว่า น้องซันสวดให้ยายฟังนะถ้าแล้วหนูก็จะได้บุญด้วยแล้วหนูจะเป็นเด็กซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยหนูจะเก่งหนูจะคิดอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยเด็กค่ะเขาก็ฟังเรานะเวลาเราพูดให้เขาฟังอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะก็อยากมาให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญเรื่องนี้เนาะตอนแรกก็ไม่ได้คิดที่อยากเล่าเลยค่ะไม่ก็เลยแบบ ทั้งที่แบบดิฉันทำคลิปมาก็หลายเดือนแล้วนะไม่ได้คิดอยากจะเล่าเรื่องนี้เลยก็เลย เมื่อเช้าแวบๆขึ้นมาก็เลยนะอาจจะจริงก็เลยโอเคมาเล่าให้ทุกท่านฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เผื่อจะได้แบบ คนที่ตามสายหลวงปู่ที่ฟังดิฉันพูดก็จะได้บุญร่วมกันเนาะ ทำวัดทำวาอะไรเงี้ยค่ะเป็นเราถวายที่ เป็นให้ของให้สงฆ์เนาะก็ จะได้แบบ ได้บุญพร้อมกันด้วย โอเคค่ะวันนี้ดิฉัน ก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรต่อแล้วเนาะก็เดี๋ยววันใหม่มาเล่าใหม่นะคะ โอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านลูกหลานหลวงปู่ดู่อย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานะคะสวัสดีค่ะ